วันนี้เรามีสูตรการทำขนมไข่เต่ามาฝากบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะใช้มันหวานที่เรานึ่งสุกแล้ว 290 กรัมค่ะ มาบดให้ละเอียดเลย บดในขณะที่เขายังร้อนอยู่นะ บดไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาใส่แป้งมัน 145 กรัมค่ะ ต่อมาน้ำตาลทราย 90 กรัม เกลือนิดหน่อยนะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เราจะนวดเขานะทีนี้ ค่อยๆนวดไปผสมเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ค่อยๆนวดไปนะ เรารู้สึกว่าสีเขาไม่สวยเราก็เลยเพิ่มสีลงไปหน่อยนึงนะ แต่สำหรับสีใครที่ไม่มีนะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นนะ นวดต่อค่ะ นวดไปเรื่อยๆแบบนี้เลย หลังจากที่นวดแป้งเสร็จแล้วมาใส่น้ำกะทิกันค่ะ น้ำกะทิของเราวันนี้ 80 กรัม แต่อย่าเพิ่งใส่ในทีเดียวนะคะ เพราะว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้ใส่น้ำกะทิถึง 80 กรัมก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับมันหวานที่เรานึ่งนะ ถ้าเกิดวันไหนที่เราได้มันหวานที่ลักษณะที่นึ่งออกมาแล้วเขาแฉะ น้ำกะทิเราอาจจะไม่ถึง 80 กรัม แต่ถ้าวันไหนที่ได้มันหวานลักษณะเหมือนวันนี้จะร่วนหน่อยก็จะใส่น้ำกะทิเยอะหน่อยประมาณนี้นะทุกคน เราก็จะนวดไปเรื่อยๆ แล้วก็จะใส่น้ำกะทิค่อยๆใส่ทยอยใส่นวดไปจนกว่าจะได้แป้งลักษณะประมาณนี้เห็นไหม ลักษณะของแป้งประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดได้ลักษณะประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะ กะทิไม่ต้องเพิ่มแล้วนะ เพราะว่าบางครั้งกะทิอาจจะถึง 80 กรัม อาจจะไม่ถึง 80 กรัมก็ได้ค่ะ หลังจากที่เรานวดแป้งได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราจะเอาเขามาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ ปั้นไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องกลมมากก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดเดี๋ยวเขาก็จะกลมของเขาเองนะ เราก็จะปั้นไปจนกว่าแป้งของเราจะหมดเลยนะ ปั้นไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราปั้นแป้งเสร็จแล้วเราจะเอาเขาไปทอด เราใช้ไฟกลางนะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่เขาลงไปแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรเขานะ เราจะรอให้เขาเซตตัวก่อนแล้วเราค่อยจะกลับด้านเขานะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเซตตัวแล้วค่ะ กลับด้านเขาเลย ใช้ตะหลิวค่อยๆแซะข้างล่างขึ้นมาแบบนี้นะ ทำแบบนี้ค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆเลย ทำแบบนี้นะคะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาตะหลิวของเรากดเขานะ กดไปที่ขนมของเราเลยค่ะ กดลงไปแรงๆเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแตกเขาไม่แตกค่ะ ตอนที่เราวนตะหลิวเหมือนกันทุกคนสังเกตไหมตอนเราวนเราก็จะใช้แรงในการกดด้วย วนไปด้วยกดไปด้วยเราจะทำแบบนี้ไปจนกว่าขนมของเราจะสุกจนกว่าขนมของเรามันจะเหลืองเลยนะทำไปแบบนี้เลยค่ะเห็นไหม ทำไปเรื่อยๆเขาจะสุกเขาจะเหลืองแบบนี้เห็นไหมคะเขาไม่แตกแล้วก็จะมีลักษณะกลมแบบนี้เลยค่ะทุกคนแล้วเราจะตักเขาขึ้นมาให้เขาสะเด็ดน้ำมันรอให้เขาเย็นก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดูเนื้อเขาค่ะว่าเป็นยังไงนะ ฉีกออกมาแล้วเนื้อเขาจะมีความนุ่มข้างในแล้วข้างนอกก็จะกรอบแบบนี้เลยค่ะบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากๆเลยอยากให้ไปลองทำกันมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณที่รับฟังรับชมจนจบคลิปนะคะ